น่ะสิคะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้กับปัญหาสังคม นอกจากจะเป็นปัญหายาเสพติดแล้ว แล้วก็ปัญหาแรกที่เราแจ้งไปก็คือเกี่ยวกับอาชญากรรม
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาของการลักทรัพย์ด้วยค่ะซึ่งเป็นปัญหาของตอนนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะตำรวจเมืองเชียงใหม่เขาล้อมจับคนร้ายค่ะ
อืม ค่ะ
ที่ขโมยรถยนต์ แต่คนร้ายต่อสู้ค่ะ ใช้มีดพระฟันเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยบาดเจ็บตำรวจจึงยิงสวนค่ะทำให้ที่บริเวณขาได้รับบาดเจ็บค่ะ วันนี้นะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ ได้รับแจ้งจากนายมานิตแดนเมืองพ่อค้าขายของชำค่ะว่าถูกคนร้ายขโมยรถค่ะ คนนี้ก็คือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่ตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นรถกระบะสีขาวทะเบียนเชียงใหม่ขณะจอดเสียบกุญแจทิ้งไว้ริมถนนศรีดอนชัยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องฝากเตือนด้วยนะคะว่าไม่ว่าจะทำธุระอะไรแบบด่วนขนาดไหนเร็วขนาดไหน
ใช่
ดับเครื่องเถอะค่ะแล้วก็ล็อกรถให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่เองเลยค่ะ เดินลงไปกดเงินที่ตู้ ATM เห็นไหมคะแป๊บเดียวก็จริง แต่พอหันหลังเนี่ยคนร้ายเห็นอ้าวไม่มีคนในรถ แต่รถสตาร์ทไว้หรือมีกุญแจทิ้งไว้ขโมยเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ขับหนีไป
ใช่แล้วค่ะ
พอหลังจากที่รับแจ้งแล้วตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทันที พบว่าคนร้ายขับรถวนเวียนไปมาตามตัวเมืองค่ะขับไปก็ไปจอดอยู่ย่านถนนศรีจันดรข้างโรงแรมรานาพาเลสนะคะ คือเหมือนขโมยไปไม่รู้จะเอาไปไหน
อืม
นะคะ ก็เลยขับวนๆอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังไปล้อมจับคนร้ายค่ะ ซึ่งคนร้ายก็เข้าไปในโบสถ์ระหว่างเข้าจับกลุ่มทางตำรวจเองเนี่ยก็ได้เดินทางเข้าไป แล้วพอเข้าไปปุ๊บแสดงตัวเข้าจับกลุ่มคนร้ายก็มีมีดอยู่ค่ะ เป็นอาวุธนะคะ
ค่ะ
ใช้มีดพระยาวกว่า1
อื
ฟุต
ม
ฟันเข้าที่ศีรษะและต้นแขนขวาของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลบทันนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
จึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จึงใช้อาวุธปืนพกยิงที่ขาของคนร้ายก็คือยิงเพื่อป้องกันตัว
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ก็รีบเข้ามาช่วยเหลือเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ ซึ่งทราบแล้วนะคะว่าตัวคนร้ายคือนายกิตติวุฒิโปทาวิค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็บาดเจ็บทั้งคู่คือทั้งตำรวจด้วยทั้งคนร้ายด้วยที่ถูกยิงนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
เพื่อทำแผลรักษาตัว และใช้เวลาเพียงแค่2
อืม
ชั่วโมง
ค่ะ
ก็สามารถติดตามรถคืนมาได้นั่นเองนะคะ
อืมอย่าง